ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ชุมพร มาที่วัดคีรีวงศ์ หรือชาวบ้านเรียกวัดน้ำตก อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ในบริเวณวัดปลูกพืชผักสมุนไพรไทยเต็มไปหมดครับ ภายในศาลาวัดมีจุดต้อนรับประชาชนที่มารักษาอาการป่วยด้วยสมุนไพรไทย สำหรับผู้ที่มารับการรักษา มีการซักถามอาการ บันทึกประวัติ ก่อนเข้าพบพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาส เพื่อให้วินิจฉัยโรค และสั่งยาสมุนไพรให้ไปรับประทาน เดินเข้ามาด้านในของศาลา มีระบบการจัดเก็บสมุนไพรตามโรคที่รักษาอย่างเป็นระเบียบ เยอะจริงๆครับ เนี่ยครับ มีทั้งชื่อโรคที่รักษา ชื่อสมุนไพรที่รักษา สะอาดสะอ้าน น่านับถือจริงๆและมาดูกระบวนการขั้นตอนการผลิตยาสมุนไพรไทยครับ ทันสมัยเป็นอย่างยิ่ง การบรรจุเนื้อยาเข้าแคปซูล มีทั้งแบบทำมือ
อืม เสร็จแล้ว
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเม็ดมาแล้วเอาเลยดิ อ่า
และแบบบรรจุด้วยเครื่องจักร ไม่เห็นไม่เชื่อนะครับ ว่าเป็นวัดต่างจังหวัด น่าทึ่งจริงๆ วันหนึ่งหนึ่งครับ ผลิตยาสมุนไพรไทยได้หนึ่งแสนเม็ด ยาที่นี่แจกฟรีทั่วประเทศครับ ค่ายาไม่เสีย เสียเฉพาะค่าส่งหกสิบบาทเท่านั้น ท่านเจ้าวาดบอกว่าปีนี้แจกไปแล้วสี่ล้านห้าแสนแคปซูล ตั้งเป้าไว้ว่าจะแจกให้ได้สิบล้านแคปซูล
เพิ่มกำลังผลิตแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเฉพาะกิจเฉพาะเวลานี้เมื่อ โรคมันสงบเราก็ไม่ได้มีอาชีพในการทำตรงนี้เรามีหน้าที่ในการถ่ายทอดภูมิปัญญาและก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชาวบ้านโดยการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน แต่ถ้ามี คนมีกุศลศรัทธาที่จะร่วมบริจาคเครื่องอัดเบอร์ศูนย์มาให้เราเรายินดีรับเพื่อจะผลิตยาให้กับชาวบ้านทั่วประเทศ
เสร็จแล้ว
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเม็ดมาแล้วเอาเลยดิ
เรียกว่าเป็นทั้งวัด เป็นทั้งโรงงานผลิตยา นอกลู่ต่อมาไปโคราชครับ ช่วงนี้ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง น้ำใหม่ไหลเข้าสู่ท้องนา ช่วงนี้ครับ ชาวบ้านก็นำอุปกรณ์จับปลา ออกมาดักปลาขนาดเล็กที่ไหลมากับน้ำ มีทั้งปลาซิวปลากระดี และปลาหลด ปลาหลดเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนปลาไหลย่อส่วน เป็นปลาหายาก รสชาติอร่อย ที่เห็นอยู่นี่เป็นขั้นตอนทำต้มยำปลาหลดครับ ล้างปลาหลดทั้งตัว แล้วใช้ทั้งตัว ไม่ต้องหั่นไม่ต้องตัดครับ ทำแบบง่ายๆสดๆบ้านๆอยากหอมผักชีฝรั่ง แต่ใครต้องการเปรี้ยวแบบเข้มๆ ก็ให้เติมมะนาวหรือมะขามเปียกก็ได้ เห็นแล้วหิวเลยครับ นอกลู่ต่อมาครับที่สตูล ดัดแปลงท่ารำของมโนรามาเป็นท่าออกกำลังกาย ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการถ่ายคลิป สอนออกกำลังกายที่บ้านของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล แล้วนำออกเผยแพร่ในไลน์กลุ่มให้สมาชิกทำตาม ตั้งชื่อว่า Line Dance ที่บ้านต้านโควิด
ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาทำกิจกรรมในการเล่นกีฬา
คุณนาฏนรีธนปัญโย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลบอกว่า โควิด สิบเก้า ทำให้การรวมกลุ่มออกกำลังกายทำไม่ได้เหมือนปกติ จึงต้องหาวิธีให้คนออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน ด้วยการทำคลิปแบบนี้ให้ประชาชนทำตาม คลิปแบ่งเป็นสามแบบครับ แบบแรกเป็นแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน สำหรับเด็กและผู้สูงอายุ นี่ครับ เรียกว่าเป็นแบบเบสิกใครก็ทำได้ แบบที่สองครับ เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น มีท่ามากขึ้น และแบบที่สามครับ แบบก้าวหน้า ผู้ภาษาฝรั่งก็ขั้น advance ครับ มีความท้าทาย ซับซ้อน ทำได้ถือว่าเก่งนะครับ และโปรดสังเกตครับ ท่าออกกำลังกายของคลิปนี้ ได้นำท่าการรำของมโนราซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านของสตูลมาเป็นท่าออกกำลังกายด้วย ฟังเสียงคุณพฤทธิพรเสือทอง เจ้าที่พละศึกษา ซึ่งเป็นผู้ออกแบบท่ารำครับ
จริงๆแล้วเราจะมีลานเต้นนะคะประมาณห้าลานนะคะแล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยนะคะแต่ละลานก็หยุดไปนะคะก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะก็คือ ตั้งชื่อกิจกรรมว่า Line Dance ที่บ้านต้านโควิดนะคะเป็นกิจกรรมที่ออกกำลัง